สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai COB เพราะชีวิตคือครูที่ดีที่สุด เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากรูปลักษณ์ภายนอก แต่มาจากประสบการณ์ที่หล่อหลอมตัวตนจากภายใน ประสบการณ์คือสิ่งที่สร้างมนุษย์ให้เป็นมนุษย์อย่างแท้จริง เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีเสน่ห์ มีมิติ และมีพลังเหนือคำพูด และต่อไปนี้คือ 7 ประสบการณ์ชีวิตที่จะช่วยเสริมเสน่ห์ให้คุณเหนือกว่าคนอื่น พร้อมแนวทางการนำไปใช้ในชีวิตจริงค่ะ ข้อ 1 ประสบการณ์สร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากกว่าทฤษฎี เพราะประสบการณ์คือสิ่งที่เติมเต็มสิ่งที่ทฤษฎีขาดค่ะ ในห้องเรียนเราอาจเรียนรู้ว่าความล้มเหลวคือบทเรียน แต่ในชีวิตจริงการล้มเหลวสอนเราว่าความเจ็บปวดนั้นรู้สึกอย่างไร และเราจะลุกขึ้นมาได้อย่างไร ทฤษฎีไม่อาจแทนความรู้สึกที่ได้จากการลงมือทำนะคะ และนี่คือตัวอย่างที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงค่ะ ทำงานจริงตั้งแต่ยังเรียน ไม่ใช่เพื่อเงินเท่านั้นนะคะ แต่เพื่อเข้าใจโลกการทำงานจริงๆ การเผชิญแรงกดดัน การประสานงานกับคนจริงๆ ซึ่งมันจะทำให้เราได้ฝึกความอดทน และทักษะการสื่อสารที่ในตำราไม่มีค่ะ และเราอาจลองอาสาทำโปรเจกต์ที่ยากๆ แม้จะเสี่ยงล้มเหลว แต่ก็ได้เรียนรู้ลึกซึ้งทั้งภาวะผู้นำและการจัดการอารมณ์ของเราเองด้วยค่ะ และเสน่ห์ที่จะเกิดขึ้นในข้อนี้ก็คือ คนที่ผ่านประสบการณ์มาย่อมพูดและคิดอย่างมีน้ำหนัก มีความเข้าใจลึกซึ้ง และมีมุมมองที่ไม่ตื้นเขินนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ประสบการณ์ยังช่วยพัฒนาสติปัญญาในการใช้ชีวิต เพราะการใช้ชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องของ IQ เท่านั้น แต่ต้องใช้ไหวพริบและสติปัญญาทางอารมณ์ด้วยค่ะ การเผชิญสถานการณ์จริง เช่น การเดินทางคนเดียว การรับผิดชอบครอบครัว การบริหารความขัดแย้งในทีม สิ่งเหล่านี้มันคือการฝึกไหวพริบที่โรงเรียนไม่เคยสอนนั่นเองค่ะ และแนวทางในการฝึกมีดังนี้นะคะ ฝึกตัดสินใจในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน เช่น การเดินทางไปประเทศที่ไม่คุ้นเคย โดยไม่มีแผนล่วงหน้า เพื่อฝึกการวางแผนเฉพาะหน้า และลองใช้ชีวิตในสิ่งแวดล้อมที่หลากหลาย ทำให้เราเข้าใจคนที่มีความคิดต่างจากเราไม่ยึดติดกับกรอบความคิดเดิมๆ และเสน่ห์ที่จะเกิดขึ้นก็คือ คนที่มีสติปัญญาในการใช้ชีวิต ย่อมดูน่าสนใจ เพราะรู้จักคิดก่อนพูด ฟังมากกว่าพูด และรับมือกับชีวิตอย่างมีวุฒิภาวะนั่นเอง ข้อ 3 ประสบการณ์ชีวิต สร้างเสริมความเข้มแข็งภายใน ความเข้มแข็งในใจคือพลังลึกลับที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งดูมีพลังดึงดูดโดยไม่ต้องพูดอะไร การที่เราเผชิญประสบการณ์ที่ยากลำบาก เช่น การสูญเสีย การถูกปฏิเสธ หรือการล้มเหลวซ้ำๆ เป็นครูที่ฝึกใจให้แกร่ง โดยไม่ทำให้จิตใจเราแข็งกระด้างนะคะ วิธีฝึกความเข้มแข็งภายในมีดังนี้ค่ะ ตั้งใจเผชิญความกลัว เช่นการขึ้นเวทีพูดต่อหน้าคนแม้จะกลัว การบอกความรู้สึกกับคนที่เรารัก บันทึกความรู้สึกทุกวันนะคะ เพื่อให้เข้าใจตัวเอง ฝึกยอมรับและเยียวยาจิตใจตัวเองได้ โดยไม่ต้องรอให้คนอื่นมาเติมเต็มค่ะ และเสน่ห์ที่เกิดขึ้นคือ คนที่ผ่านการฝึกใจมา ย่อมมีพลังนิ่ง ที่ชวนให้อยากเข้าใกล้ เป็นคนที่ไม่ตื่นตูม ไม่ขี้โวยวาย และพร้อมยืนหยัดเมื่อเจอปัญหา ข้อ 4 ประสบการณ์พัฒนาอารมณ์และความสัมพันธ์ ใครก็ตามที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ จะสามารถดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ประสบการณ์ในความสัมพันธ์ ทั้งรักครอบครัวหรือมิตรภาพจะค่อยๆขัดเกลาความเข้าใจในหัวใจของคน จนกลายเป็นทักษะทางสังคมที่หาไม่ได้จากห้องเรียนนะคะ และนี่คือวิธีนำไปใช้ในชีวิตจริงค่ะ ฝึกฟังอย่างตั้งใจ ไม่แทรก ไม่ตัดบท ไม่ตัดสิน ฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อโต้ตอบ ขอโทษให้เป็น ให้อภัยให้ได้ เพราะความสัมพันธ์จะดีได้ ต้องมีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ค่ะ เสน่ห์ที่จะเกิดขึ้นก็คือ คนที่ดูแลความสัมพันธ์ได้ดี มักดูอบอุ่น และเป็นที่รักในทุกที่ที่ไป เป็นคนที่สร้างบรรยากาศดีๆ ได้แม้ในสถานการณ์ตึงเครียด ข้อ 5 ประสบการณ์ชีวิตสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ คนที่มีภูมิคุ้มกันทางใจ ไม่ใช่คนที่เคยเจ็บ แต่เป็นคนที่เจ็บแล้วฟื้นตัวได้เร็วค่ะ การเจอคำวิจารณ์ เจอความล้มเหลว หรือถูกดูแคลน คือวัคซีนชั้นดีที่จะช่วยสร้างเกราะในใจ ทำให้เราไม่สั่นคลอนกับสิ่งภายนอกง่ายๆนั่นเองค่ะ แนวทางในการฝึกมีดังนี้นะคะ ยอมรับการถูกวิจารณ์ ลองเปิดใจรับ feedback จากคนรอบข้าง แม้จะไม่ชอบ แต่จะทำให้เราแกร่งขึ้นนะคะ สร้างแหล่งพลังใจของตัวเอง อาจเป็นการอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือมีคนนำทางชีวิต ที่คอยเติมแรงใจให้เราไม่หลงทางค่ะ เสน่ห์ที่จะเกิดขึ้นในข้อนี้ก็คือ คนที่มีภูมิคุ้มกันทางใจ ย่อมไม่อ่อนไหวตามคำคน ไม่หวั่นไหวเมื่อถูกปฏิเสธ และมีพลังบวกต่อคนรอบข้างค่ะ ข้อ 6 ประสบการณ์ชีวิตเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลัง ทุกแผลเป็นมีเรื่องราว และเรื่องราวเหล่านั้นคือพลังที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบคุณได้ ใครก็ตามที่สามารถเปลี่ยนความทุกข์ ความล้มเหลว หรือความเจ็บปวดเป็นแรงผลักดันใหม่ได้ จะกลายเป็นคนที่มีพลังพิเศษในแบบของตัวเองค่ะ และวิธีเปลี่ยนแผลเป็นให้กลายเป็นพลัง คือเล่าเรื่องของตัวเองเพื่อแบ่งปัน ไม่ใช่เพื่อเรียกร้องความสงสารนะคะ แต่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างค่ะ ลองเขียนบันทึกเปลี่ยนมุมมองจากทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับเรา เป็นสิ่งนี้สอนอะไรเราบ้าง และเสน่ห์ที่จะเกิดขึ้นก็คือ คนที่เปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นพลัง มักดูเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นแบบไม่ต้องพยายาม มีเสน่ห์จากพลังในอดีตที่สามารถกลายเป็นแสงสว่างในปัจจุบันให้ใครได้อีกหลายคน และข้อ 7 ประสบการณ์ชีวิตสร้างตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะ เพราะไม่มีใครมีเสน่ห์ได้ไปตลอด หากไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ประสบการณ์ชีวิตคือเครื่องมือค้นหาว่าเราคือใคร ต้องการอะไร และอะไรคือสิ่งที่มีความหมายกับเราจริงๆ และนี่คือแนวทางการสร้างตัวตนจากประสบการณ์ชีวิตของเราค่ะ ลองผิด ลองถูกให้มากพอ ลองทำหลายๆอย่างที่เราสนใจค่ะ แม้มันจะไม่สำเร็จ แต่ทุกการลองคือการค้นพบค่ะ อยู่กับตัวเองให้มากขึ้น ใช้เวลาอยู่คนเดียวโดยไม่ต้องเสพสื่อ เพื่อฟังเสียงจากข้างในค่ะ เสน่ห์ที่จะเกิดขึ้นจากข้อนี้ก็คือ คนที่รู้จักตัวเองจริงๆ จะมั่นคง ไม่หวั่นไหวตามกระแส และเป็นตัวของตัวเองในแบบที่คนอื่นอยากเป็นตาม สรุปก็คือประสบการณ์ชีวิตไม่ได้แค่สอนให้เราเก่งขึ้น แต่มันทำให้เราลึกซึ้งขึ้น และเมื่อเราเติบโตจากข้างใน เสน่ห์ที่แท้จริงก็จะเปล่งประกายออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพยายามค่ะ ลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรจากชีวิตบ้าง ฉันได้นำสิ่งที่เรียนรู้ไปพัฒนาตัวเองอย่างไร และฉันกำลังหล่อหลอมตัวตนของตัวเองไปในทิศทางไหน เพราะเสน่ห์ที่เหนือกว่าคนอื่น ไม่ใช่สิ่งที่มี แต่เป็นสิ่งที่เป็นค่ะ และถ้าหากบทความนี้ช่วยให้คุณมีกำลังใจและแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบๆตัวของคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ดิฉัน Sumarlai โอไบรอัน สวัสดีค่ะ